Traffic Channel T V Online.
อีกหนึ่งโครงการที่พลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึง ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมเดินทาง หรือสอทชดำริให้จัดทำเนื่องจากได้เล็งเห็นว่ามีอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน รถการเกษตรและอื่นๆที่ไม่มีไฟท้าย ในเวลากลางคืนมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าปกติ จึงได้จัดทำสติกเกอร์สะท้อนแสงที่สามารถนำไปติดรถให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนได้เลย เพื่อความปลอดภัยและเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกทาง
สมาคมออฟโรดไทยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง หรือ สอทช
ทะเลิงราช ทรงเป็นรัชกาลที่สิบ คนไทยทุกทิศแต่สองทูลเกล้ากล่าวขานทรงพระเจริญคุ้มครองพ้องไทยชั่วการโรคภัยอย่าได้แผ่วพาน ทรงสุขเกษมเปรมปรี องค์วชิราลงกรณ์พระทรงเป็นมิ่งขวัญของชาติเหล่าข้า พระบาทใต้ฝ่าละอองธุลี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพรสดุดีนับตั้งแต่นี้ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ พเลิงราช ทรงเป็นรัชกาลที่สิบ คนไทยทุกทิศแส่สองทูลเกล้า กล่าวขานทรงพระเจริญคุ้มครองพ้องไทยชั่วการโรคภัยอย่าได้แผ่วพาน ทรงสุขเกษมเปรมปรี องค์วชิราลงกรณ์ทะทรงเป็นมิ่งขวัญของชาติเหล่าข้า พระบาทใต้ฝ่าละอองธุลี ขอน้อมเกล้า ถวายพระพรสดุดี นับตั้งแต่นี้ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ